สวัสดีครับวันนี้พบกับโอ้โหทอยนะครับผมวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้กันฮะเป็นงานจาก Figuarts Zero นะฮะกับงานของโคซุกิโอเด้งนั่นเองนี่ ตัวนี้ก็คือจะเป็นของขา Extreme Battle นะฮะนี่ตัวนี้คือหน้ากล่องตัวนี้จะมาเป็นกล่องใสแบบนี้นี่ด้านข้าง ฮะอันนี้ด้านหลัง อุ้ยป้ายราคาดึงเอาออก <laughs> อีกด้านหนึ่งนะฮะแล้วก็ ด้านบนแล้วก็ด้านล่างนี่จะเป็น artwork แบบนี้หมดเลยโอเคเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่ามา อ่ะตัวนี้นะฮะในกล่องเนี่ยก็คือจะเป็นพลาสติกใสอีกทีหนึ่งมานะครับ นี่ ในกล่องก็คือจะเป็นสีทองปกติไม่ตรงรายละเอียดนะฮะอันนี้ก็คือจะมาเป็นชุดเดียวแบบนี้เลยนี่ ขึ้นมาเดี๋ยวเราแกะดูข้างในกัน ปึ๊บ ตัวนะครับอันนี้เขาจะห่อ เป็น พลาสติกมาอีกทีนึงอยู่นะครับ อ่ะใจเย็นๆใจเย็นๆชุบ เก็บลงไปก่อน นี่มา ตัวนะครับอันนี้จะติดมากับฐานข้างล่างเลยแต่ว่าพยายามดูดีๆก่อนนะครับบางทีมันหลวมอยู่นะครับตัวฐานเขาจะเป็นมาเป็นสีออกม่วงๆนะครับแล้วก็จะมีลายโอเด้งอยู่ที่ฐานด้วยนี่เห็นไหมเอ่ยนี่แบบนี้ ส่วนฐานเอฟเฟกต์ขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกลุ่มควันแล้วก็ตัวเอฟเฟกต์ ท่าฟันของเขานะฮะเป็นสีใสแบบนี้นี่ ชุบนี่แล้วนี้ควันจะออกเป็นใสๆ ขุ่นๆนะฮะอันนี้ ตัวโอเด้งก็คือจะมาเป็นท่ากระโดดแล้วก็เป็นท่าฟัน สองมือมาแบบนี้เป็นท่ากากบาทนะฮะตัวชุดเขาจะลงสีออกเป็น สีส้มๆแล้วก็เก็บรายละเอียดได้ ครบถ้วนนะฮะทั้งชุดทั้งปลอกดาบตัวเชือกข้างหลังตัวผมเนี่ยจะคือเป็นลักษณะปลิวไสวขึ้นไปด้านบนแบบนี้นี่ แล้วก็หน้าก็คือ ยิ้มเยาะเย้ยมาเลยนี่ นะฮะถ้าจำไม่ผิดตัวนี้เนี่ยจะมาคู่กับตัวของโรเจอร์ ที่ทำท่าฟันขึ้นไปนะฮะตัวนั้นนะที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้านี้ นะฮะอันนี้ขาพวกนี้รายละเอียดดีมากเลยฮะเขาทำออกมาได้ ค่อนข้างโอเคเลยเห็นไหม นี่ เดี๋ยวเราหมุนให้ดูอีกทีนึงช้าๆนะครับนี่ นี่ รายละเอียดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะไปตกอยู่ด้านหลังเนี่ยก็การวางอะไรหรือไงก็ดูดีๆแล้วกันนะฮะอันนี้ รายละเอียดดีครับตัวนี้ใช้ได้เลย ตัวนี้ไปวางคู่กับโรเจอร์นะฮะน่าจะเป็นฉากตอนสู้กันของ กลุ่มหนวดขาวกับกลุ่มของโรเจอร์นั่นเอง โอเคทีนี้ความสูงเนี่ย ตัวนี้มันมีความสูงยาวไปจนถึงจะงอยผมข้างบนเนี่ยอยู่ที่28เซนนะครับ นี่ตรงนี้ถึงปลายผมตรงนี้เนี่ยอยู่28เซนคือค่อนข้าง สูงเลยอันนี้ นี่ค่อนข้างสูงเลยเป็นท่ากำลังฟันเข้าไปนะฮะ นี่ ไม่มีโรเจอร์แล้วโรเจอร์หมดแล้ว <laughs> โอเค เลยไม่ได้เอามาวางคู่กันแต่ว่ามันน่าจะเป็นตัวที่ตอนเจอกับ โรเจอร์ตัวนั้นเลย โอเคอันนี้ก็ถือว่าสวยงามตามท้องเรื่องนะฮะจับงานของ Figuarts Zero กับโคสุกิโอเด้งนั่นเองนะฮะตัวนี้จะเป็นอยู่ในชุดของ NRX Team Battle นั่นเองนะฮะใครชอบตัวนี้งานนี้ ผมว่าตัวนี้ก็ควรจะมีอีกตัวหนึ่งเลยละกันเนาะ นี่ใครชอบก็ไปลองดูกันแล้วกันนะฮะวันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูที่ช่องของโอ้โหทอยของเรานั่นเองถ้าชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ